สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ฟ้าผ่าไม่เคยโจมตีที่เดิมซ้ำๆหรือเปล่าครับ แต่วันนี้ลืมมันไปได้เลย เราจะพาเพื่อนๆไปยังทะเลสาบแห่งหนึ่งในประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งมีฟ้าผ่าหลายร้อยครั้งทุกๆชั่วโมง และวันนี้ทางช่อง THTTV ในช่วง THT เล่าเรื่อง จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพื้นที่ที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดในโลก และมากถึงวันละ 2,800 ครั้ง และก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากอิเล็กตรอนจำนวนมาก เคลื่อนที่กันไปมาระหว่างเมฆกับเมฆหรือระหว่างเมฆกับพื้นโลก การที่ฟ้าผ่าแต่ละครั้งนั้น มีพลังงานมากถึง 300 ล้านโวลต์ถึง 1,000 ล้านโวลต์ ซึ่งถ้ามนุษย์อย่างเราโดนเข้าไป หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหน โอกาสรอดชีวิตคงน้อยมากๆ ซึ่งนี่พูดถึงการผ่าแค่ครั้งเดียวของฟ้าผ่าเท่านั้น แต่ถ้าหากสายฟ้าที่พูดถึงมาเป็นพายุสายฟ้าล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้บ่งชี้ว่า ในโลกของเรานั้นมีสถานที่อยู่หนึ่งแห่ง ที่มีพายุสายฟ้าแทบจะตลอดทั้งปี อาจเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีจริงนั่นก็คือ ทะเลสาบมาราไคโบ ทะเลสาบสายฟ้าแห่งประเทศเวเนซุเอลา เป็นปรากฏการณ์บรรยากาศที่เกิดขึ้นเหนือปากแม่น้ำคาตาทัมโบ มีต้นน้ำอยู่ทางตอนเหนือของประเทศโคลัมเบีย ไหลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามเขตแดนประเทศเวเนซุเอลา และไหลลงทะเลสาบมาราไกโบ ทางตอนบนของประเทศเวเนซุเอลา สายฟ้าแห่งคาตาทัมโบ มีต้นกำเนิดจากกลุ่มเมฆพายุที่ความสูงมากกว่า 1 กิโลเมตร และมีพายุเฉลี่ย 260 วันต่อปี 10 ชั่วโมงต่อวัน และมากถึง 280 ครั้งต่อชั่วโมง มันเกิดขึ้นรอบๆทะเลสาบมาราไกโบ โดยทั่วไปจะเกิดขึ้นเหนือพื้นที่ลุ่มแม่น้ำคาตาทัมโบนั่นเอง โดยนักธรรมชาติวิทยาและนักวิทยาศาสตร์ ได้อธิบายไว้เมื่อปี พ.ศ. 2384 ว่า เหมือนฟ้าแลบอย่างต่อเนื่อง และตำแหน่งของมันนั้นตั้งอยู่เกือบบนเส้นเมริเดียนของปากทะเลสาบ ทำให้นักเดินเรือใช้มันเป็นประภาคาร และปรากฏการณ์นี้ปรากฏบนธงและแขนเสื้อของรัฐซูเลีย ซึ่งมีทะเลสาบมาราไกโบด้วย และมีการกล่าวถึงในเพลงสรรเสริญพระบารมีของรัฐ ปรากฏการณ์นี้เป็นที่รู้จักกันมานานหลายศตวรรษในนาม ประภาคารแห่งมาราไกโบ เนื่องจากสามารถมองเห็นได้เป็นระยะทางหลายไมล์รอบทะเลสาบมาราไกโบ สาเหตุของพายุนี้คิดว่าเป็นผลมาจากลมที่พัดข้ามทะเลสาบมาราไกโบ ทะเลแคริบเบียน และที่ราบแอ่งน้ำโดยรอบ สภาพแวดล้อมที่ไม่ซ้ำกันรอบๆทะเลสาบมาราไกโบ ที่มีก๊าซมีเทนลอยตัวขึ้นสูง และเสียดสีกับลมจากทะเลและภูเขาแอนดีส และเทือกเขาโดยรอบทั้ง3ด้าน ความร้อนและความชื้นที่สะสมทั่วที่ราบทำให้เกิดประจุไฟฟ้า และเมื่อมีมวลอากาศไม่เสถียรจากแนวภูเขา จึงทำให้เกิดความร้อน เกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ทำให้อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อสะสมไว้มากก็ต้องปลดปล่อยประจุไฟฟ้าระหว่างก้อนเมฆกับพื้นโลกเลยเกิดเป็นฟ้าผ่า ส่งผลให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และฟ้าผ่าตลอดเวลา ปรากฏการณ์นี้มีลักษณะเป็นฟ้าผ่าต่อเนื่อง มากถึง 260 วันต่อปี วันละไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง โดยแต่ละชั่วโมงนั้นจะมีฟ้าผ่ามากถึง 280 ครั้งเลยทีเดียว จนทำให้ดินแดนดังกล่าว ได้รับการขนานนามว่า เป็นดินแดนแห่งพายุฟ้าผ่าชั่วนิรันดร์นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะ YouTube ปิดกั้นการมองเห็น เพื่อติดตามคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับ และคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณทุกคนครับ